สวัสดีครับผมมาต่อระบบเช็คชื่อครับใน EP ที่ 15.5 นะครับ ใน EP ที่ 15.5 ครับผมจะพาสร้างเงื่อนไขในการซ่อนแล้วก็แสดงเมนูหรือว่าลิงก์สำหรับคลิกไปยังฟอร์ม login แล้วก็การ logout นะครับผมเรากลับไปดูที่ระบบของเราก่อนนะครับ ระบบของเราครับ เข้ามาหน้าแรกก็คือเจอฟอร์ม login ใช่ไหมครับทีนี้ครับเราจะลอง login ดูครับ ลอง login ดูนะครับใส่ username password ให้ถูกต้อง นะครับ พอเราคลิก login เสร็จแล้วนะครับมันก็จะวิ่งมาที่ controller teacher นะครับผมถามว่าดูได้ยังไงก็ดูได้จากนี่ครับ teacher คือ controller นะครับถูกเรียกใช้ฟังก์ชัน index ก็เลยมีการแสดง รายวิชาที่สามารถเข้าไปเช็คชื่อได้นะครับผมแต่เมนหลักของคลิปนี้ครับมาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เราล็อกอินเข้ามาแล้ว ลิงก์สำหรับล็อกอินก็ยังโชว์อยู่ นะครับเมื่อมีการล็อกอินเข้ามาแล้วเราต้องการให้โชว์แค่ลิงก์ logout เท่านั้นแต่ถ้ามีการ logout เข้าไปแล้วครับ มีการ logout ออกไปแล้วนะครับเราจะต้องโชว์เฉพาะเมนู login เท่านั้น นะครับผมเมนู login เท่านั้นนะครับผมทีนี้ครับเราจะมาไล่ step กันก่อน นะว่าเราต้องไปทำโค้ดตรงไหนสร้างเงื่อนไขตรงไหนนะครับผมอันดับแรกครับ ล็อกอินเข้าไปก่อน ล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วนะครับจะวิ่งมาที่ controller teacher ใช่ไหมครับให้เราเปิด โค้ดนะครับ controller teacher ขึ้นมาก่อน นี่ครับ controller teacher นะครับ จากนั้นครับ มาที่ฟังก์ชัน index ในฟังก์ชัน index ของเราครับจะมี print underscore r session ดูนะครับบรรทัดนี้เอาไว้เช็คว่ามันมี session อะไรบ้างที่ถูกสร้างมาจากตอนที่เรามีการทำระบบล็อกอิน นะครับอันนี้ก็คือผ่านมาแล้วเนาะนะครับส่วนระบบล็อกอินนะครับก็จะอยู่นะครับ EP 15.1 นะครับผมลองไป ไล่ดูนะครับผมส่วนคนที่ทำตามมาแล้วนะครับเปิดบรรทัดนี้ขึ้นมา นี่ครับถ้ายังไม่มีก็พิมพ์ตามเข้าไป print underscore r นะข้างในก็เป็น $sign_session นะครับผมเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด ถามว่าบรรทัดนี้มีเอาไว้ทำอะไรนะครับก็คือเอาไว้เช็คครับว่าเรามีการสร้าง session อะไรมาบ้างนะครับ save แล้วก็ refresh นะครับ ทีนี้ครับเห็นไหมครับ นี่คือ session ที่เรามีการสร้างนะครับใน controller login function authent นะครับผมก็มี teacher underscore id ครับนี่ครับ แล้วก็ teacher underscore name นะครับผมถูกสร้างใน controller login ฟังก์ชัน authent ฟังก์ชันนี้ครับ นี่ครับ นะครับนี่ครับ สร้างแค่ 2 ตัวแปร มี teacher underscore id แล้วก็ teacher underscore name นะครับผมเราเลยต้องมีการเปิดบรรทัดนี้ขึ้นมา หรือว่าพิมพ์บรรทัดนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อเช็คว่ามันมีตัวแปร session อะไรบ้าง นะครับ ทีนี้ครับเรารู้แล้วว่ามี 2 ตัวแปรใช่ไหมครับ ผมจะพาใช้แค่ 1 ตัวแปรในการสร้างเงื่อนไขในการซ่อน แล้วก็แสดงปุ่ม หรือว่าลิงก์ login logout นะครับผม อ่ะทีนี้ครับ เรามาดูครับว่ามีการเรียกวิวไหนมาใช้งาน วิวที่เราเรียกมาใช้งานคือวิวนี้ครับ ที่เป็นเมนูทางด้านซ้ายนะครับ ก็คืออยู่ใน view template แล้วก็ header นะครับผม ก็คือที่แสดงตรงนี้ครับ ด้านซ้ายนี้ครับ ที่แสดง ลิงก์สำหรับ login แล้วก็ logout อ่ะนะครับ เราเปิดโค้ดไฟล์นี้ขึ้นมาครับ ไปที่ view นะครับ แล้วก็ folder template แล้วก็ดับเบิลคลิก header.php ขึ้นมานะครับผม จากนั้นครับ เรามาดูลิงก์ตรงที่มีการสร้างลิงก์ login logout นะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ ลิงก์ login logout นะครับ ย่อโค้ดให้ดูง่ายๆ นี่ครับ อันนี้ลิงก์ login นะครับ อยู่ในแท็ก li นะครับผม อันนี้ login อันนี้ logout นะครับผม ทีนี้เงื่อนไขที่ผมจะพาสร้างก็คือ นะครับ ถ้า session ที่เป็น teacher underscore id ไม่ใช่ค่าว่าง นะครับ เราให้แสดงปุ่ม logout หรือว่าออกจากระบบ แต่ถ้าตรงกันข้ามนะครับ เราก็จะให้แสดงแค่ปุ่ม login นะครับผมทีนี้ครับมาสร้างเงื่อนไขกันครับ เปิดแท็ก php ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ปิดแท็กไว้ก่อน ขอซูมโค้ดให้ดู เงื่อนไขครับ if ครับ แล้วก็ condition ใช่ไหมครับ ใน condition ครับ ผมจะใช้คำสั่ง empty ครับ นี่ครับ empty ครับ empty ในตัววงเล็บนะครับ แล้วก็พิมพ์ dollar sign underscore session นะครับ แล้วก็ใน variable ตัวนี้ครับก็เป็น teacher นะครับ teacher underscore id นี่ครับ ถ้ากลัวพิมพ์ผิดไปดูได้ตรงไหน ก็ดูได้จากตรงนี้ครับ นี่ครับ ที่เราได้ print underscore r session ออกมาดู ถ้ากลัวพิมพ์ผิด copy มาได้เลย นี่ครับ วางนะครับ เงื่อนไขบรรทัดนี้คือ ถ้าตัวแปร session teacher underscore id เป็นค่าว่าง หรือว่ามันไม่มีตัวแปร session ตัวนี้โผล่เข้ามานะครับ หรือว่ายังไม่มีการล็อกอินนั่นเอง เราจะให้มีการโชว์ลิงก์สำหรับล็อกอินนะครับผม นี่ครับ ปีกกาปิดยังไม่ต้องปิดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมมาเปิดแท็ก php อีกทีหนึ่ง แล้วก็ปิดกาปิด แล้วก็แท็ก php ปิด นี่นะครับ ให้ดูง่ายๆนะ นะครับ เงื่อนไขแรกครับ if empty session teacher underscore id นะครับ ถ้าไม่มีการล็อกอินหรือว่ายังไม่มีตัวแปรนี้เข้ามานะครับ ยังไม่มีตัวแปร session ตัวนี้เข้ามา เราจะให้โชว์ลิงก์สำหรับล็อกอินนะครับผม อ่ะ pause วิดีโอค้างไว้ แล้วก็พิมพ์ตามได้เลย ทีนี้ครับ เซฟแล้วก็ไปดูผลลัพธ์กัน refresh ครับ เห็นไหมครับ ล็อกอินหายไปแล้วครับ ล็อกอินหายไปแล้วนะครับผม คลิก logout ครับ โอเคครับ พอเราคลิก logout เสร็จแล้วนะครับผม ปุ่ม login กลับมาแล้วแต่ logout ยังอยู่นะครับผม เราต้องมาสร้างเงื่อนไขตัวที่ 2 ครับ เงื่อนไขตัวที่ 2 ครับ ก็คือง่ายๆเลยครับ พิมพ์แค่ else ครับ else ปีกกาเปิดใช่ไหมครับ ลบปีกกาปิดทิ้งก่อน แล้วก็ให้มัน เราก็มาเปิดตรงนี้แทนครับ php แล้วก็ปีกกาปิดนะครับ ให้มันครอบคลุมนะครับแท็ก li ตัวนี้ครับที่เป็นลิงก์ออกจากระบบนะครับผม อ่ะดูใหม่นะครับ อ่ะ if แรกครับ ถ้าไม่มีการล็อกอินนะครับ ให้โชว์ li หรือว่า tag a href ตัวนี้ครับสำหรับการลิงก์ไปยังฟอร์มล็อกอินนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่คำว่าไม่ใช่ก็คือหมายถึงมีการล็อกอินเข้ามาแล้ว เราก็ให้โชว์ลิงก์สำหรับล็อกเอาท์ตามปกตินะครับผม นี่ครับ เซฟแล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์เห็นไหมครับ อันนี้หน้าหลักของระบบนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ลิงก์สำหรับล็อกอินแล้วนะครับนี่ครับ เราลองล็อกอินดูครับ ใส่ username แล้วก็ password ให้ถูกต้อง นี่ครับ ใส่เสร็จแล้วครับ วิ่งมาที่ controller teacher ใช่ไหมครับ สิ่งที่ปรากฏครับก็คือมีเฉพาะลิงก์สำหรับ logout หรือว่าออกจากระบบเท่านั้น ลิงก์ login ไม่มีแล้วนะครับผมลิงก์ login ไม่มีแล้วนะครับ ต่อไปครับ เราไปคอมเมนต์โค้ดบรรทัดนี้ด้วยนะครับ ใน controller teacher function index ครับ เพื่อต้องการเอาออกครับเราเช็คแล้ว แล้วก็รู้แล้วว่ามีตัวแปร session อะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่อยากลบทิ้งเราก็คอมเมนต์ไว้ครับ ในการใช้ double slash หรือว่าเครื่องหมายทับ 2 ตัวนั่นเองเซฟครับเซฟเซฟเสร็จครับ refresh ครับเห็นไหมครับ ด้านบนหายไปแล้วล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ปุ่มโชว์แค่ลิงก์ logout เท่านั้น พอเราคลิก logout คลิกโอเคปั๊บนะครับ มันก็วิ่งมาที่หน้า login นะครับผมวิ่งมาที่หน้า login แล้วก็โชว์เฉพาะลิงก์ login เท่านั้นนะครับผมโอเคครับ ลองทำดูนะครับ แล้วก็ในคลิปต่อไป ผมจะพาทำระบบแก้ไขโปรไฟล์ของอาจารย์นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ